ช่วงอิ่มอกอิ่มใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชาคริตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เลครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ KKJL ครัวคริตจานหลักนั่นเอง
วันนี้พี่เลครับเรามาอยู่ที่ถนนเจริญกรุงทำไมช่วงนี้พี่เลแบบว่าพาผมมาเมืองเก่า ที่นี่มีอะไรครับถนนเจริญกรุงครับพี่เลครับ
ไม่คือประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรัก แน่นอนนะก่อนถึงถนนเจริญกรุงเราก็ต้องแบบผ่านแบบบางรักเวลาคนแบบนึกถึงบางรักเนี่ยคุณจะนึกถึงอะไรครับพี่
เวลาคิดถึงบางรักก็ต้องนี่เลยที่เขาแบบมาจดทะเบียนกันเพราะเขาถือเคล็ดว่าเป็นบางรักเป็นมงคลจะอยู่กันยืดยาวอะไรแบบนี้
ผมในฐานะแบบนะเป็นเพื่อนรักแล้วก็เพื่อนซี้คุณเนี่ยแล้วก็
ครับ
ถือโอกาสในช่วงแห่งวันแห่งความรักเนี่ยอยากจะแสดงถึงความรักที่ผมมีให้คุณตั้งแต่ตอนที่ผมอายุ7 ขวบตั้งแต่เจอคุณครั้งแรก
โอ้โห
ผมก็หลงรักคุณมาตั้งนานแล้วก็ไม่อยากบอกแต่ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีหรือว่าจะพาไปดูหนังหรือทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเอ้ยมันน่าจะเหมาะกับเรื่องของอาหารก็ไม่อยากพาไปไกลมากฮะจะไปยุทธจักรแห่งความอร่อยที่ตรังหรือว่าจะพาคุณลงไปจดทะเบียนใต้น้ำ
เดี๋ยว
ที่ตรังเองโอ้ย พาลงใต้เนี่ยก็ไม่ใช่มันไกลเกิน
โอ้เขามีทุกปีเลยนะที่จดที่ไปแต่งงานกันใต้น้ำที่ตรังเนี่ย
อันนั้นก็มีคุณจะพาคุณวุ้นเส้นไปจดทะเบียนใหม่ใต้น้องก็เรื่องของคุณแต่ว่าประเด็นคือ
แล้วแต่ ว่าประเด็นคือที่ตรังนี่ก็เป็นอีกเมืองที่ผมอยากไปมากเพราะเขาบอกว่าเป็นเมืองต้องห้ามพลาด
อันนั้นน่ะถูกต้อง
ห้ามพลาดเพราะเขาจะมีการจัดเขาเรียกอะไรจัดงานยุทธจักรความอร่อย
จริงๆแล้วเขาเป็นยุทธจักรความอร่อยตลอด 24 ชั่วโมงคือของกินเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราพาคุณไปแน่ๆทั้งคุณแล้วก็ท่านผู้ชมได้ไปแต่ประเด็นคือวันนี้เนี่ยวันแห่งความรัก
แต่ เราไปตรังได้ไงเนี่ย
เรายังไม่ไปตรังเราอยู่กันที่นี่ที่เจริญกรุงเพราะฉะนั้นของขวัญที่ผมมีให้คุณเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักที่ผมมีต่อคุณนั่นก็คือเรื่องของอาหารคุณชอบแน่ๆเพราะฉะนั้นเราลุยเลยมะสัก
ครับ ครับ ครับ
2-3 ที่ถนนนี้เนี่ยมีของดีตลอด
โอ้โห ยืนพูดอยู่ตั้งนานไปแต่พี่รออยู่เนี่ย
มา ฮะอยู่ท่ามกลางความรักกับ
ครับผม
แฟนคลับของคุณนะฮะเยอะแยะมากมาย
สวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมถ้าเกิดอยากถ่ายรูปกับคุณชาคริตนะครับรูป300นะครับรูป 300 ซื้อคูปองยังครับซื้อคูปองก่อนซื้อคูปองก่อนนะฮะซื้อจ่ายตรงนี้ก่อน
ครับผม มาครับ
จ่ายตรงนี้ก่อนพี่จ่ายตังค์ยังครับ
คุณแน่ใจว่าวันนี้คุณจะเลี้ยงร้านอาหารให้ผมได้ถูกใจมาก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาคงจะมา
เขามารับคุณเปล่า
จะบ้ารถโรงพยาบาลเขาจะไปพาผู้ป่วย
ผมว่าคุณน่าจะล้างท้องก่อนนะเพราะผมพาไปหลายร้าน
ครับ นี่เราอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ถูกต้องอ่ะเข้าเรื่องเลยร้านแรก
และตรงข้ามโรงพยาบาล
นี่หมูแดงหมูกรอบนครปฐม
อะไรมาอะไรข้าวหมูแดงหมูกรอบนครปฐมนี่อยู่เจริญกรุงอยู่กรุงเทพ
ไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยพี่เขาขายอยู่ที่นครปฐมหรือคุณอยากจะไปกินที่นู่นนะเขาย้ายไปอยู่นี่ตั้งนานแล้ว40 ปีแล้วไม่ธรรมดา
แล้วที่นครปฐมก็ชื่อข้าวหมูแดงหมูกรอบเจริญกรุง
อาจจะเป็นไปได้ลองถามพี่เขาไหม
นั่นนี่จะมามั่วกันเลยทำไมเอาเลยดีกว่าครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สุพรชัยครับผมมาอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับพี่ครับ
ประมาณตั้งแต่ปี 14
ปี 14อ๋อปีเกิด
เรายังไม่เกิดเลยเพื่อน
ใช่ไหม14เท่าไหร่ก็40กว่าปี
ครับ
ผมเนี่ยลองบ่อยแล้วแต่เพื่อนผมเนี่ยยังไม่เคยมา
ครับเชิญ
อยากมากครับ
ครับผมอยากลอง
ครับเชิญนะได้นะ
ครับ
ครับผมจัดแบบหนักๆพิเศษเอา
แล้วจัดแบบหนัก
ครับผมกำลังเล็งแล้วครับหมูก็ไม่ได้แบบเน้นว่าจะต้องแดง
ให้ครบเลยครับ
ไม่ต้องแดงครับ
มากใช่ไหมเอาไปว่า
แล้วหมูกรอบของเราเนี่ยนะเป็นสูตรโบราณโดยเฉพาะนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
ไม่ผ่านการ ต้มแล้วก็ทอดนะเราใช้อบกรอบโดยเฉพาะเลย
กี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ4 ชั่วโมง
โอ้โห
สิโมพูดแล้วน้ำลายสอนั่งเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่ก็มาเสิร์ฟให้
นั่นเลยดีกว่าครับ มาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ
มาแล้วเลย
ดูสีก็รู้แล้วใช่ไหมพี่คิดเอ้ย
ขอบคุณครับ โอ้โหสวยงามมากอ่ะ
สุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับทานด้วยกันไหมครับ
ไม่ค่ะทานให้อร่อยนะคะข้าวหมูแดงสูตรนครปฐมดั้งเดิมแน่นอนค่ะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับผม หอมจริงอ่ะ
ไม่คือแบบว่ามันไม่ใช่แค่หมูกรอบ
อ่ะ
ไม่ใช่แค่
อ่ะ
หมูแดงอย่างเดียว
อ่ะ
มันกุนเชียงด้วยรวมถึงแบบน้ำซอสที่สุดยอดสุดนครปฐมจริงๆ
โอเค โอเค โอ้โหผมลุยแล้วนะ รักมาก ครับ
พอมาให้คำหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวผมขอนิดนึงแล้วกัน
มันยามาตูมมันเนี่ย
โอ้โห ใช่เดี๋ยวยังมีหลายร้าน
ครับ
อร่อยมากครับพี่เดี๋ยวต้องไปอีกหลายร้านครับพี่
อร่อยมากครับเดี๋ยวต้องไปทัวร์ต่อครับ
ครับ
นะครับผมยืมแก้วแป๊บเดี๋ยวมาเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยขอมีส่วนร่วมบ้างดิพี่เลมา
อ่ะ
โอ้โหเขาเอาเสียงนำระวังโดนมือพี่เขานะเดินกลางทาง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน